นะครับว่า True Move น้องเล็กแต่ว่าเรา น้องเล็กอะไรนะคนไทยหัวใจสิงห์น้องเล็กก็หัวใจสิงห์เหมือนกันก็เติบโตมาเรื่อยๆนะครับ True Move วันนี้ก็ได้ส่วนแบ่งตลาดมา 23% แล้ว นะครับก็เฉลี่ยแล้วเราเติบโตปีนึงเนี่ย 60% นะครับในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็ให้เห็นภาพว่าเราก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยทางโทรศัพท์มือถือแต่ก็ยังเป็นเบอร์ 3 อยู่นะครับ ทางด้านอินเทอร์เน็ตก็เติบโตมาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็เป็นเบอร์ 1นะครับมีอยู่ประมาณ3ล้านครัวเรือนนะครับก็เรียกว่า ท่านที่ฟังอยู่ในห้องนี้คงเป็นลูกค้า True ไม่อันใดอันหนึ่งนะครับก็คงจะมีโอกาสได้สัมผัสกับสินค้าเรา นะครับทางด้าน เคเบิลทีวีอย่างที่เรียนตอนนี้เราก็ประมาณเกือบจะ1ล้านครัวเรือนละเคเบิลทีวีนะครับ ซึ่งก็ไอโลโก้ต่างๆในนี้คงเห็นกันดีเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง Academy Fantasia เนี่ยก็คงคุ้นเคยกันดีนะครับ AF ทางด้าน True Money เนี่ยวันนี้เรามีลูกค้า True Money อยู่ประมาณเกือบ3ล้าน Subscriber นะครับที่ใช้บริการ True Money เราอยู่นะครับก็คือใช้ Payment Gateway ของเราในการเติมเงินโอนเงินจ่ายเงินแล้วก็ถอนเงินนะครับผ่านทางซิมมือถือเรานะครับผ่านบนมือถือ ล่าสุดเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานนี้เลยก็เป็น innovation อันแรกของโลกนะครับเราเรียกว่า RFID SIM นะครับก็คือการที่เราเอา Electronic Wallet เนี่ยนะครับมาทำให้มันเกิดการcontactless เหมือนวันนี้เราขึ้นรถไฟฟ้ามีการ์ด smart card ใช่ไหมครับแปะๆแล้วก็เดินเข้าไปเลย นะครับเราก็เลยบอกว่ามือถือเนี่ยคนถืออยู่แล้วทำไมต้องมาพกการ์ดอีกเราก็เอาไอ้ smart card เนี่ยใส่เข้าไปในซิมซะเลย นะครับเพราะฉะนั้น RFID SIM ก็คือซิมมือถือนี่แหละครับแต่จะมี smart card feature หรือ Electronic Wallet เนี่ยอยู่ในซิมอันนี้เนี่ยเพิ่งเปิดตัวไปอันนี้เป็น innovation อันแรกของโลกนะครับอันนี้เราจดลิขสิทธิ์ไว้แล้วอันนี้ก็น่าภูมิใจคนไทยเป็นคนคิด นะครับไปเปิดตัวที่ฝรั่งเศสเมื่อประมาณเดือนสองเดือนที่แล้ว นะครับไปในงานแล้วตอนนี้เพิ่งเปิดตัวมาร้อนในเมืองไทยแล้วแต่ในช่วงทดลองอยู่นะครับก็เอามือถือเนี่ยเดินผ่านอีกหน่อยรถไฟฟ้าไปเซเว่นอีเลฟเว่นก็แปะปื๊ดก็ตัดเงินออกไปเลย นะครับไม่ต้องพกบัตรนะครับอันนี้ก็เป็น innovation ที่เราทำขึ้นมาในภายใต้กลุ่มของ True Money นะครับ True Life ที่ผมเรียนไปแล้วก็เมื่อกี้เห็นภาพว่าเรามี portal อยู่เยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น True Music True Sport True World True Life เยอะแยะเลยเป็น community นะครับซึ่งก็เป็น community ที่คนเข้าไปเล่นกันเด็กๆก็ชอบเข้าไปสร้างเว็บบล็อกของตัวเองนะครับอันนี้ก็เป็นการสร้าง community นะครับซึ่งเรามองว่า community เนี่ยมันเป็น marketing รูปแบบใหม่นะครับสร้าง stickiness ให้กับคนกลุ่มใหม่ๆนะครับอันนี้ก็ได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้พอมาดูถึงคอนเทนต์นะที่จะเริ่มเข้าถึงขั้นที่ว่าเอ๊ะทำไมเราต้องเป็น music นะครับทำไมจะต้องเป็นชัยโยอะไรพวกนี้นะครับก็ ให้เห็นภาพนิดนึงว่ากลยุทธ์หลักของเราเนี่ยนะครับทาง True เองเนี่ยเรามองว่า กลยุทธ์ของเราเราเรียกว่าเป็น Content Lead Convergence นะครับคือถามถึงแล้วเนี่ยคนเรา consume วันนี้ consume อะไร consume content นะครับคือซื้อทีวีไปเนี่ยเอาไปทำอะไรเอาไปดูรายการทีวีข้างในใช่ไหมครับมาเป็นลูกค้า True Vision เราเนี่ยเพื่ออยากดู HBO อยากดู Cinemax นะครับอยากดูสารคดีนะครับอยาก consume content นะครับไม่ได้อยากจะมาซื้อไอ้เคเบิลทีวีร้อยกล่องไปนั่งไว้ที่บ้านไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับเล่นอินเทอร์เน็ตเข้าสู่ high speed ก็เข้าไปเล่นคอนเทนต์นะครับอยากเข้าไปดูคอนเทนต์งั้นกลยุทธ์ของเราคือเราในเมื่อเรามี access อยู่ครบแล้วเนี่ยนะครับเป็นผู้ให้บริการที่มีครบแล้วเนี่ยเราก็เอาคอนเทนต์นี่แหละมาเป็นตัวกลางนะครับ ให้ทุกคนเข้าไปลองใช้คอนเทนต์คุณสามารถเข้าไป consume คอนเทนต์ได้ทุกที่ทุกเวลาแล้วก็ทุก device นะครับไม่ว่าจะเข้าไปทางมือถือเข้าไปทางจอทีวีเข้าไปทางจอคอมพิวเตอร์นะครับนั้นกลยุทธ์หลักเราเลยเนี่ย AIS ดูแล้วห้ามเอาไปทำอย่างนะครับนี่เห็นนั่งดูอย่าง AIS คือ แต่จริงๆก็คงรู้อยู่แล้วแหละครับผมก็อยู่ในวงการเดียวกันเรารู้กันอยู่แล้วคือเราเลือกอยู่3ไลฟ์สไตล์1คือ music นะครับ2คือสปอร์ต3คือเกม นะครับเกมเนี่ยทาง True เองเนี่ยเราเป็นผู้ให้บริการเกมออนไลน์นะครับต้องเรียนว่าสมัยนู้นเลยที่แรกๆได้ยินกันเรื่องเกมออนไลน์ Ragnarok นะครับถ้าจำกันได้ Ragnarok เนี่ยบางคนก็เรียกว่า Ragnarok อะไรเขาเนี่ยครับช่วงนั้นแรกๆ Ragnarok เนี่ยจริงๆแล้ว True เองเนี่ยเป็นผู้ให้การสนับสนุนในการที่มาเปิดตัวในเมืองไทย นะครับแต่ในเวลานั้นยังไม่ค่อยกล้าออกตัวมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่มากเลยครับเกมออนไลน์ก็ได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายนะครับในสมัยนั้นที่เปิดตัวกันไปแต่จนมาถึงวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเกมออนไลน์ได้รับการยอมรับนะครับ True เองเนี่ยเป็นผู้ให้บริการเกมออนไลน์เนี่ยรายใหญ่ของประเทศไทย นะครับวันนี้เนี่ยถ้า อันนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลายคงยังอายุยังไม่เยอะนะครับคงไปเล่นบ้างอย่าง Special Force นะครับที่เล่นเกมออนไลน์เนี่ยเป็นเกมออนไลน์อันดับหนึ่งอยู่ตอนนี้ก็เป็นของ True เรานะครับเป็นผู้ให้บริการ Special Force Game Lineage 2 Priston Tale นะครับหลายเกมนะครับเราก็เป็นผู้ให้บริการแต่ผู้เดียวในประเทศไทยนะครับอันนี้ก็ในภาพของเกมเกมก็คือการคอนเทนต์อย่างหนึ่งที่คุณจะเล่นเกมได้คุณก็ต้องใช้ high speed อินเทอร์เน็ตของเรา ใช่ไหมครับถึงจะเล่นเกมได้มันนะไปเล่นเกมออนไลน์เนี่ยไปเล่น dial up speed ช้าๆแพ้เวลาวิ่งหนีวิ่งไม่ทันเขา นะครับเล่น high speed ผมวิ่งเร็วกว่า นะครับเพราะฉะนั้นได้เปรียบนะครับเพราะฉะนั้นคนก็บอกโอ้อยากเล่นเกมได้เก่งต้องมาใช้ high speed อินเทอร์เน็ตของ True นะครับอันนี้ก็คือผมแสดงให้เห็นถึงว่าคนอยากได้คอนเทนต์ไงครับแต่ว่าก็มาเอา access ของเราไปใช้นะครับ สปอร์ตเนี่ยเท่าทราบกันดีว่าเป็นหนึ่งในไลฟ์สไตล์สปอร์ตเนี่ย True เนี่ยเป็น ผู้ที่รับลิขสิทธิ์นะครับของฟุตบอลอังกฤษนะครับพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับแต่ผู้เดียวในประเทศไทย 3 ปีนะครับ อันนี้ก็เป็น Exclusive Content ของเราอีกอันหนึ่งนะครับก็ฟุตบอลที่อยากดูเนี่ยบอลอังกฤษเป็นบอลที่ใครๆก็อยากดูอยู่แล้วนะครับดังที่สุดในประเทศไทยนะครับเราก็เป็น Exclusive Content ของเรานะครับ พอมาทางด้านเพลงนะเพลงนี่ก็ Exclusive เยอะแยะเลยถ้าจริงๆทาง True เองเนี่ยเรามีค่ายเพลงของเราเองเลยนะครับวันนี้ก็ทำหลายอย่างกาแฟก็ทำค่ายเพลงก็ทำแต่ไม่เป็นคู่แข่งกับใครนะครับ เราก็ มี Artist Management ของเราเองนะครับแล้วรายการ Reality Show ของเราก็คือ Academy Fantasia นะครับซึ่งก็สร้างมาดีปีนี้เป็นปีที่ 5 แล้วเพิ่งเข้าบ้านไปไม่นานนี้นะครับก็ได้รับความสำเร็จค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งอย่างคอนเทนต์ AF เนี่ยนะครับก็จะเป็นคอนเทนต์ที่ดีมากในการ demonstrate ให้เห็นว่าอยากได้คอนเทนต์อันนี้เนี่ยนะครับ True สามารถให้คุณเข้าสู่คอนเทนต์ที่ต้องการได้ทุกรูปแบบทุกที่ทุก device นะครับ นอกจาก AF ที่เป็นอยู่ในค่ายของเราเองแล้วเนี่ยนะครับเราก็ยังมี Exclusive Artist เยอะแยะเลยที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็น Golf Mike นะครับไม่ว่าจะเป็นอันนี้ก็ work กับทุกค่ายเพลงนะครับไม่ว่าจะเป็น Grammy เป็น RS นะครับ มี Golf Mike มี Boy Pod นะครับมี Punch นะครับมี Body Slam นะครับนี่คือ Exclusive Content เลยอันนี้เป็น Business Model รูปแบบใหม่นะครับต้องเรียนให้ทราบว่าทางเราได้ work กับค่ายเพลงเนี่ย เฉพาะเรื่องตรงนี้คุยได้อีกวันหนึ่ง นะครับเป็นรูปแบบใหม่ไม่ใช่ทำอยู่ทุกวันนี้นะครับ คือเพลงที่ออกมาเนี่ยไม่มีวางขาย อัลบั้มทั้งอัลบั้มเลยเนี่ยนะครับ มา Exclusive อยู่ที่ True แล้ว True ก็เอาอัลบั้มเนี้ยนะครับไปทำเราเรียกว่า True Music Sim นะครับสร้างความแตกต่างเปลี่ยน Business Model แล้ว Distribution Channel ของซิมมือถือใหม่ทั้งหมดเลย นะครับอันนี้เราก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ย เพลงเนี่ยมันมีข้อดีอันนะครับวงการเพลงหลังที่เราเริ่มเข้าไปสัมผัสเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเพลงเนี่ยเป็น segmentation มากนะครับแล้วก็เป็น segmentation ที่ fragment มากเลย นะครับ เพลงลูกทุ่ง เพลงป๊อปเพลงไทยเพลงญี่ปุ่นเพลงเกาหลีเพลงคลาสสิกเพลงแจ๊สเพลงโอ้โหนะครับคือที่เราเรียนกันมาเรื่อง segmentation นะผมอยากจะแนะนำพวก ที่ทำอยู่ในสายการตลาดเหมือนกันเนี่ยเอาเพลงนี่แหละครับเป็นตัวสร้างความแตกต่างเป็นการเจาะ segmentation ที่ดีมากเลย นะครับเพราะมันมีทุกครบทุก segment เลยนะครับผมเองมีบอยป๊อตนี่ก็กลุ่มหนึ่งแล้วบอยป๊อตนะครับ มี อะไรนะมีบอดี้สแลมนี่ก็อีกกลุ่มหนึ่ง นะครับมีกอล์ฟไมค์นี่ก็โอ้โหเด็กเลยบอดี้สแลมนี่วัยรุ่นโตขึ้นมาหน่อยนะครับบอยป๊อตนี่ก็อายุมากอีกสักนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็น segmentation ที่ดีมากนะครับอันนี้ก็เป็น exclusive อัลบั้มของเราเกือบทั้งหมด